ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ที่เธอทำอะไรอ่ะ กล้าจูบผู้ชายอื่นต่อหน้าฉันเหรอ กลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ นี่คนของฉัน
มึงพูดบ้าอะไรวะ ฮะ เอา หรืออยากเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านใช่ไหม มึงอยากโดนใช่ไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อยากโดนงั้นเหรอ แกรีบใส่หัวไปเลยนะ ไป
ฝากไว้ก่อนนะมึง
นี่ คุณเป็นอะไรไหม
ขอบคุณมากเลยนะคะ เมื่อกี้ฉันขอโทษจริงๆที่ อยู่ดีๆก็มาจูบคุณเฉยเลย ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆอะ
ขอโทษแค่เนี้ยไม่พอหรอกนะ
แล้วฉันต้องทำยังไงคะ
คุณต้องแต่งงานกับผม
คะ
ไป ไปจดทะเบียนกัน ที่นี่คือบ้านของเรานะ ในเมื่อคุณแต่งงานกับผม ผมก็จะยกบ้านหลังนี้ให้กับคุณ
เอ่อแต่ว่าคุณเป็นแค่กรรมกรธรรมดาไม่ใช่เหรอคะ ทำไมถึงมีเงินเยอะขนาดนี้อ่ะ
ผมขอแนะนำตัวนะ ผมชื่อพัด เป็นประธานบริษัทกันและกันครับ
ประธานเหรอคะ
แล้ว คุณล่ะ
ฉันชื่อเฟิร์สค่ะ เป็นแค่พนักงานธรรมดา ที่ญาติบังคับให้แต่งงานกับคนในหมู่บ้าน ฉันก็เลยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดแบบนั้นค่ะ
คุณ ต่อจากนี้ไปถ้าคุณอยู่ที่นี่เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ แค่ทำตามที่ผมบอกก็พอ
ได้ค่ะ
ในเมื่อคุณแต่งงานกับผมแล้วเนี่ย ผมให้สินสอดคุณนะ
เอ่อ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ของมันมีมูลค่ามากเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก คุณยอมแต่งงานกับผม ผมก็ต้องมีสินสอดให้คุณสิ
แต่ว่า
ตกลงตามนี้นะ
ก็ได้ค่ะ นมนี้เอาไปให้คุณผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะคุณผู้หญิง คุณผู้ชายต้องดื่มนมทุกคืนก่อนนอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปให้เองเธอพักผ่อนเถอะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
คุณคะ ฉันเอานมมาเสิร์ฟค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกค่ะ
มีอะไรเหรอ
ฉันว่า เราหย่ากันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ฉันรู้สึกไม่คู่ควรกับคุณค่ะ ฉันเป็นเด็กกำพร้า เติบโตมาแบบไม่มีใครดูแล ฐานะก็ต่ำต้อย วันนี้ฉันหนีตายมาก็จริง แต่ฉันไม่ได้คิดว่าฉันต้องแต่งงานกับคุณ ฉันกลัวว่าฉันจะเป็นภาระค่ะ
เฟิร์ส คุณอย่าคิดแบบนั้นเลย ผมเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรยิ่งใหญ่ ผมแค่ต้องการคนที่มาแต่งงานกับผม เพื่อที่จะไม่ให้พ่อกับแม่ผมเร่งไปแต่งงานกับคนอื่น กับคนที่ผมไม่ได้รักอ่ะ คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะ
แต่ว่า
คุณไม่ใช่ภาระของผมเลย คุณคือคนที่ผมเลือก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนมันก็ไม่สำคัญหรอกนะ แต่อยู่ที่นี่เนี่ย อย่าด้อยค่าตัวเองอีกเลยนะ
ก็จริง ถ้าฉันกลับไป ฉันก็ต้องถูกบังคับอยู่ดี แถมต้องแต่งงานกับคนที่หื่นกามแบบนั้น ฉันสู้แต่งงานกับประธานบริษัทจะดีกว่า เอาวะ ยังไงชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว แต่งงานกับใครก็เหมือนกันนั่นแหละ
ดึกแล้วอะ นอนพักนะ ทำไมร้อนขนาดนี้เนี่ย
ได้รับยาที่ฉันส่งไปให้แล้วใช่ไหม
ได้รับแล้วค่ะคุณผู้หญิง
ดีมาก ใส่ให้เยอะที่สุดเลยนะ
รับทราบค่ะ
เฟิร์ส นี่คุณเอาอะไรให้ผมกินน่ะ
เออก็นมไงคะ
ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมากเลยอะ ผมทนไม่ไหวอะ
จะทำอะไรคะ นี่เรา ช่างมันเถอะ เขาก็แค่ทำเพื่อไม่ให้พ่อแม่เร่ง อีกอย่างเขาช่วยชีวิตเราไว้ด้วย อะไรยอมได้ก็คงต้องยอม
หรือว่า เรากับเฟิร์ส ไม่สิ น่าจะแค่ฝันไปอะ ทำไมต้องฝันแบบนี้ด้วยนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าคุณจะทำอาหารอร่อยขนาดนี้เนี่ย
พอดีฉันทำงานที่ร้านอาหารค่ะ
อืม อ๋อวันนี้ผมมีประชุมนะแล้วก็มีไปดูงานอะคุณอยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าเหงาๆเนี่ยให้คนขับรถพาไปเที่ยวได้นะ
ค่ะ
งั้นผมไปก่อนนะ
มันคนเยอะเลยเนาะพี่เนาะ
อืม นับนับด้วยนะ
มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย